กับผมอดิศรเพียงเกษ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ่ายรูปทำอย่างนี้นะครับ ยืนสลอน ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ไม่ทำไม่ทนไม่เฉย รวมไทยต้านโกง แม่ดูประดึงภาพสวยงามเหลือเกิน แต่ประชาชนคนที่เข้าใจการบ้านการเมือง การโกงที่ร้ายแรงที่สุด ของบรรดาการโกงก็คือการโกงอำนาจครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจทำรัฐประหาร คือได้กระทำการโกงอำนาจ อย่างร้ายแรงอย่างน่าอับอาย หน้าไม่อายยังมายืนสลอนบอกว่าไม่ทำไม่ทนไม่เฉย การก่อการกบฏการยึดอำนาจคือการโกงอนันตริยกรรมโกง โกงที่ร้ายแรงที่สุด โกงยังไม่พอเดี๋ยวนี้ตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้พลเอกประยุทธ์ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินตรวจสอบไม่ได้ อ้างเอากฎของกบฏรัฐประหารบอกว่าไม่ต้องยื่น เดี๋ยวนี้การโกงซึ่งหน้าคือการโกงที่อยู่อาศัย เกษียณอายุก็ยังสระเอสอเสือสระอือออ่างกอไก่ยังเสือกอยู่ในค่ายทหารโกงทั้งนั้น ยังหน้าไม่อาย โกงอำนาจยังมายืนบอกว่า ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยคุณยื่นบัญชีทรัพย์สินสิคุณออกจากบ้านในค่ายทหารที่การกบฏทำไปแล้วมันอับอายขายหน้ายังอยากจะอยู่ต่อเพื่อโกงหรือเปล่าอีก2 ปีไม่ทนนะครับประชาชนไม่ทนให้พวกคุณมาครองอำนาจอีกต่อไปอย่างแน่นอนจำคำอดิศรเพียงเกษไว้ ประยุทธ์ เถื่อนโอชา <laughs>